บางคนเลือกที่จะปล่อยอะไรสักเรื่องหนึ่งจริงๆเลยนะโยม ไม่ปล่อยก็เจ็บอยู่อย่างนั้น นะเรื่องนี้ก็ไม่ปล่อยส่วนคนที่ปล่อยเนี่ย เขาไม่เจ็บไปแล้วส่วนคนที่ไม่ปล่อย ยังเก็บเอามาคิดซ้ำอยู่เรื่อย ก็ยังต้องถูกอดีตดีดเจ็บอย่างเนี้ยอยู่เรื่อยๆจริงๆบางคนไม่ยอมปล่อยอะไรจริงๆโยม ไม่ยอมปล่อย แล้วก็มานึกซ้ำคิดซ้ำโกรธซ้ำเครียดซ้ำ แต่ส่วนคนที่เขาปล่อยไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่เจ็บไปแล้ว แต่คนที่ยังไม่ปล่อยก็ยังต้องเจ็บซ้ำๆอยู่แบบนี้เรื่อยๆจริงๆถ้าวันนี้ยังรู้สึกว่า นะเรายังไปพยายามคิดซ้ำด้วยการหาเหตุผลว่า เราไม่ผิดนะแล้วทำไมเราต้องมารับเคราะห์รับโศกรับโรครับภัยอะไรต่างๆพยายามนึกนะโยมว่าเราทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง เราอยู่บนเส้นทางกรรมไม่รู้แหละ จะเจออะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมแต่ความจริงนั่นแหละเป็นธรรมที่สุดแล้วเป็นธรรมโดยกฎของธรรมชาติที่สุดแล้วเราทำดีที่สุดแล้วแต่ก็ยัง ไม่ได้ดีสมเหตุที่เราสร้างด้วยความตั้งใจในปัจจุบันแต่มันมีเหตุเก่าสะสม มันมีมวลน้ำสะสม ที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมฝนหยุดตกไปแล้ว แต่ทำไมน้ำก็ยังมาเรื่อยๆเรายังมีของเก่าสะสมอยู่พอสมควรทีเดียว อย่าไปคิดซ้ำอะไรเยอะแยะมากมายนะโยม นะวันนี้หลายคนที่ไม่ปล่อยวางเลยหลายคนที่ไม่ยอมปล่อยเสียทีก็ต้องเจ็บอยู่อย่างนี้ ด้วยอดีต ที่มันดีดหัวใจไม่จบไม่จบ